สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางไลฟ์สดนะครับ ชั้นเรียนเลขพยากรณ์ของผมเองนะครับครูเอกนะครับ วันนี้มา ดึกหน่อยนะครับก็ดึกมากพอดีว่า วันนี้ก็ทำงานทั้งวันเสร็จแล้วก็ พอดีว่าเมื่อวานฝนตกนะครับรถสภาพก็เละเทะวันนี้ก็เลยเอาไปล้างครับเพิ่งกลับมาจากห้างเมื่อกี้นี่เองก็เลย เจียดเวลาก่อนจะเข้านอนนะครับมาอัดคลิปนะครับให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็เป็นเลขกลุ่มพิเศษกลุ่มหนึ่งก็คือ486684นะครับ ก็ผมตั้งชื่อว่าเป็นพลังการไขว่คว้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เลขกลุ่มนี้นะครับมาจากเลขกลุ่มมาจากเลขคู่4884นะครับ มาร่วมกับ6886นะครับ4884เนี่ยเขาเด่นเรื่องของการความมีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี นะครับแต่ก็จะมีข้อด้อยตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจออะไรที่มันต้องจริงจังแล้วก็ตั้งใจทำอะไรนานๆเนี่ยเขามักจะ เป๋ ครับเขามักจะเป๋คืออะไรสั้นๆระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเขาทำได้ดีคล้ายๆกับเลข11หรือ01อะไรพวกเนี้ยแต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีไหวพริบเร็วมากในการจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนเขาสามารถแก้ได้เร็วมาก แต่ว่าจะแก้เป็นเหมือนหน้างานนะครับเป็นคนที่แบบ คือเหมือนกับแบบ ถ้าเกิดว่าจะเคลียร์อะไรที่มันเอาแบบนี้ไปก่อนให้ทุกคนลงตัวก่อนแล้วค่อยไปว่ากันระยะยาวทีหลังอ่ะคนนี้จะทำได้ดีแต่ถ้าจะมองว่ารูปแบบที่จะแบบไปยาวๆเลยให้มันเสร็จนู่นนี่นั่นอะไรเลยอ่ะผมก็มองว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ไม่อีกด้านหนึ่งที่เขาเด่นก็คือด้านของการเจรจา ที่จะสามารถทำจากเรื่องอีกเรื่องหนึ่งกลายเป็นเรื่องที่ เข้าใจได้นะสมมุติว่า ถ้าเกิดมันเลขคู่เนี้ยนะครับ4884เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในคนดีๆนะ จะสามารถสร้างพลังการสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารให้จากคล้ายๆว่ามีคนทะเลาะกันมาทะเลาะกันนู้นนี่นั่นปึ๊กปึ๊กปึ๊กมาให้คนนี้ไกล่เกลี่ย เขาจะทำได้ดีเขาจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยเบาลงสามารถพูดให้ทั้งคู่เนี่ย ซอฟลงนะครับซอฟลงได้แต่ข้อด้อยคือ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีด้วยทักษะที่เขามีตรงเนี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่าเวลาทำอะไรมันดูแนบเนียนอ่ะการสื่อสารอะไรที่มันแบบ คล้ายๆคนโกหกหน้าตายอ่ะเขาทำได้แบบแนบเนียนมากเพราะฉะนั้นพอไอ้เรื่องที่แบบว่าเขาเด่นเรื่องของการทำอะไรแบบแนบเนียนเนี่ย นะครับหลายตำราก็เขียนว่าเขาก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการที่แบบว่า งานที่มันอะไรที่มัน เขาเรียกว่าการลอกเลียนแบบนะครับการลอกเลียนแบบการทำอะไรของปลอมของอะไรพวกเนี้ยหรือการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับของที่ไปทาง เชิงซิกแซกซิกแซกหน่อยเขาจะเด่นเรื่องนี้ แต่ไม่ใช่ว่าการที่มีทักษะแบบนี้แล้วจะทำให้คนคนนี้ดูเป็นคนไม่ดีนะครับการที่ดีคนจะดีหรือไม่ดีมันไม่ได้เกี่ยวที่ตัวเลขเลขแค่บอกแนวทางว่าเขาชอบลักษณะแนวทางการทำแบบนี้นะครับแล้วก็พอมารวมกับเลข68ที่เกี่ยวกับพลังในการผลักดันในสิ่งที่ต้องการมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะสื่อสารสิ่งที่เขาจะทำนะ เขามีกำลังเต็มที่นะครับเขามีกำลังเต็มที่ที่จะไปเอาสิ่งนั้นมาให้ได้ นะครับแม้พลังนั้นนะถ้า48อาจจะใช้เวลา นานนิดนึงใช้เวลาแบบ ถ้าเกิดว่าต้องรีบทำอ่ะมันจะได้ กำลังมีอยู่แต่ถ้ามีเป็น486แล้วเนี่ยกำลังมีเยอะ กำลังมีเยอะความต้องการมีสูงแนวทางมีชัดเจนมากขึ้นนะครับก็ จะสามารถไปไขว่คว้าอะไรได้ง่ายๆแต่ก็แน่นอนครับด้านด้อยมันก็ยังมีอยู่ก็คือ มันก็ยังเป็นเลขที่ ดูมีความแปรปรวนอยู่พอสมควรนะครับขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนในด้านด้อย นะครับแต่ก็ด้านเด่นก็คือแน่นอนมีความทะเยอทะยานที่จะไปไขว่คว้าอะไรที่เขาต้องการมาให้ได้ ด้วยวิธีการใดก็ได้ <laughs> นะครับอันนี้มันก็ต้องดูว่าพื้นชะตาของแต่ละคนเนี่ย พื้นฐานแต่ละคนเนี่ยดีหรือไม่ดีถ้าเป็นคนดีเนี่ยผมการันตีว่าโอเคแน่นอนไปทางเด่นแน่นอนครับแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็ให้ระวังนะครับเพราะว่า เมื่อเวลาที่คุณซิกแซกไปซิกแซกมามันอาจจะไปกระทบกระทั่งคนอื่นถ้าเกิดวันไหนที่คุณ เขาจับไตคุณได้เงี้ยคุณก็มีทางล้มทั้งยืนได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคเรามาดูด้านต่างๆของเลขกลุ่มนี้กันนะครับ บุคลิกภายนอกเป็นคนที่ดูคล่องตัวนะครับเป็นคนที่ดูคล่องตัวแล้วก็ดู คล้ายๆกับว่าเหมือนกระฉับกระเฉงอะทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับทำอะไรได้หลายๆอย่าง ดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ถ้าในด้านด้อยจะเป็นดูไม่ค่อยนิ่ง ดูน่าสงสัยเป็นคนที่ดูแบบมีเลสไนอยู่ไกลๆพอสมควรแต่เรื่องการแต่งกายผมว่าแต่งกายดูดีครับดูดีดูสวยดูหล่อโอเคเลยนะครับส่วนวิธีการทำงานอย่างที่บอกไปถ้าเป็นระยะสั้นๆแล้วทำเต็มที่งานออกมาโอเคแน่นอนนะครับ ค่อนข้างจะเหมือนกับ คนที่ หลุดออกจากการเหมือนพวก เด็กจบใหม่ไฟแรงอะไรเงี้ยอาจจะดูสเปซสปะแต่ว่ากำลังเขาเต็มที่นึกออกใช่ไหมครับจะเป็นลักษณะประมาณคล้ายๆแบบนั้น นะครับ แต่ข้อด้อยก็อย่างที่บอกไปก็คือมันอาจจะดูสเปซสปะไปบ้างอาจจะดูเปเปไปบ้างแต่ก็แน่นอนมีกำลัง อาจจะยังไม่มีเส้นทางที่ชัดเจนแต่ก็แก้ไปเรื่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ที่ต้องระวังก็คือ ต้องพิจารณาสิ่งที่ตัดสินใจทำอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าแบบโลเลให้มันมากนักไม่งั้นมันก็จะเป๋ไปไกลนะครับ ส่วนต่อไปด้านของการตัดสินใจเป็นคนที่คิดเร็ว คิดเร็วแล้วทำเลย คิดเร็วแล้วทำเลยนะครับยิ่ง684นี่ยิ่งเร็วเลยเรื่องความคิดนะครับ เร็วกว่า ถ้าเลขกลับกันก็คือ486เนี่ยอันนั้นเองแบบว่า คิดไตร่ตรองจากสิ่งที่ต้องการก่อนแล้วค่อยไขว่คว้ามาอะไรเงี้ย อันนี้ก็ยังโอเคถ้า486นะถ้า684นี่ยังเร็วคิดปุ๊บปุ๊บปั๊บไปเลยนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทอย่าประมาทแม้จะเป็นคนคิดเร็วแล้วมีไหวพริบดีก็ตามมีช่องทางในการทำเยอะแยะมากมายก็ตามอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทส่วนเรื่องบุคลิกเกี่ยวกับเรื่องของความรักผมมองว่าดึงดูดดีนะ มีทั้งเลข8พลังทางเพศทั้ง4ทั้ง6ที่เป็นเรื่องของบุคลิกที่มันดูดึงดูด ฝั่งตรงข้ามได้ดีนะครับแต่งตัวดีนะครับดูแลรักษาสภาพร่างกายได้ดีเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องความรักเนี่ยถ้าจะไปจีบใครเนี่ยโอกาส ที่ดีมีสูงนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าคนคนนี้จะไปหลอกใครก็มีสูงเหมือนกันเพราะเขาจะพูดไปประมาณว่าหมาหยอกไก่บ่อยนะครับแล้วก็ คือก็พูดไปเรื่อยเขาอยาก จะแบบให้มันเป็นเชิงที่แบบว่าดูหวานล้อมดูอะไรพวกเนี้ยปากหวานเรียกว่าปากหวานนะครับปากหวานพวกนี้คนปากหวานพอสมควร ซิกแซกซิกแซกไปเรื่อยก็ ทักแต่อย่าซิกบ่อยอย่าแซกบ่อยเพราะเขาจับไตได้นี่คุณแย่เลยนะ <laughs> นะครับต้องระวังตรงนี้ด้วยเพราะนั้นความรักผมมองว่าก็ให้ระวังเรื่องของความแบบ จะบอกว่าเจ้าชู้ไหมมันก็ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเปรี้ยงปร้างขนาดนั้นแต่ถามว่ามี68ยังไงก็มีแนวแบบอย่างนี้อยู่แล้วครับด้านแบบว่าความรักแบบใครก็ได้อะไรเงี้ยก็มีอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคต่อไปเรื่องของการเงินผมมองว่าหาเงินเก่งนะครับมีช่องทางในการหาเงินเยอะแยะมากมายมากเป็นคนที่หาตัวจับยากในเรื่องการหาเงินเลยล่ะ อะไรที่ เห็นต่อหน้านี้เห็นปุ๊บคิดปั๊บหาได้เงินได้ปุ๊บเลยเรียกว่าหาเก่งนะครับแต่ว่าเรื่องใช้จ่ายก็ต้องระวังเพราะว่า68ยังไงก็มีใช้จ่ายออก48ก็ไม่ใช่เลขเก็บเงินเก่งอยู่แล้วนะครับก็ ต้องให้ระวังคือต้องรอบคอบพอสมควรแม้จะหาได้เก่งแค่ไหนก็ตามแต่ว่าความรอบคอบนั้นก็ยังต้องมีต้องคงอยู่เพราะว่าเลขกลุ่มนี้เขาไม่ได้เด่นตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีเลขนี้แล้วเห็นว่ามันเด่นเรื่องของการเงินนะอะไรเงี้ยก็ พยายามรอบคอบบริหารการเงินให้ดีนะครับนี่ก็คือ ภาพรวมทั้งหมดนะครับของเลขกลุ่มนี้ ก็น่าจะเป็น ที่ตอบโจทย์คนที่ขอมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์วันนี้ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์มาหลายท่านเลยว่าน่าจะเป็นช่วง นะกลับบ้านกลับช่องทั้งหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวพบกันในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นเลขกลุ่มไหนมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ